คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ค่ะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูวันนี้เป็นครั้งแรกฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะวันนี้ค่ะฮานอยสูตร2นะคะเพื่อนๆฮานอยสูตร2ของเราเข้าตรงตัวกลับค่ะ เข้า35ตัวกลับนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็เข้าตรงๆที่ฮานอยปกติค่ะเพื่อนๆ54นะคะ เราเข้าตรงๆเลยค่ะ แล้วเราก็ยังเข้าฮานอย VIP อีกนะคะ ตัวกลับค่ะเพื่อนๆ45ค่ะ เราปังมากเลยนะคะ วันนี้ฮานอยสูตร2อย่าลืมตัวกลับเราได้ตัวกลับนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่วิ่งเลข5ก็จะเข้า35 54 แล้วก็45เลยนะคะ ปังทั้ง3นอยเลยค่ะเพื่อนๆ เรามาตามกันต่อเลยนะคะเพื่อนๆ แนวทางฮานอยสูตร2งวดประจำวันที่19เดือนธันวาค่ะเพื่อนๆ เด่นนะคะมีเลขค่ะ เลข7กับเลข6นะคะเพื่อนๆ มี72นะคะ73ค่ะ76แล้วก็62 67ตัวสุดท้ายก็คือ68นะคะ ส่วนตัวกันค่ะเพื่อนๆกันไว้นะคะเผื่อเลขเด่นของเราหลุดกันเลข8ค่ะเพื่อนๆต้องชอบนะคะ81ค่ะ84ค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ89นะคะเพื่อนๆ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดนะคะเพื่อนๆตั้มแนะนำให้วิ่งเลข7ค่ะ รูดเลข6เน้นๆเลยนะคะเพื่อนๆ ที่สำคัญตั้มบอกเพื่อนๆไว้ทุกคลิปเลยนะคะว่าอย่าลืมซื้อตัวกลับค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเลขฮานอยสูตร2นะคะ สามารถแคปหน้าจอไปหาเลือกซื้อหวยฮานอยวันที่19เดือนธันวาคมได้เลยนะคะ สุดท้ายต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆปังๆถูกหวยกันทุกๆคนนะคะ ถูกทั้งหวยฮานอยหวยมาเลนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ